ก็หลังจากที่ได้มานะครับล่องแพนะครับกับท่านนายกพลงามแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็รู้สึกเรื่อยๆนะครับก็ทำให้เรามีเขาเรียกพลังเนาะที่จะกลับไปทำงานนะครับ
พี่น้องในตำบลโพนงามเราหรือว่าพี่น้องในอำเภอบุณฑริกหรือพี่น้องใกล้เคียงนะครับ ลองมาศึกษานะครับลองมาเยี่ยมลองมาเที่ยวบรรยากาศบ้านๆของเรานะครับ
อ่า อ่า
นี่เรียกว่าลำดมน้อยนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลลงไปสู่ทางเขื่อนสิรินธรของเรานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใน เดือนที่แล้วนะคะ
วันนี้นะคะเจนอยู่ที่แพบ้านโนนหงค่ะ
ก็ขอให้
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ
องค์กรปกครองส่วนทุกท้องถิ่นทุกแห่งนะคะได้เริ่ม
อบต. โพนงามของเรานะคะ ได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมสัญจรนะคะ
เตรียม นะคะจะทำท้องถิ่นสีเขียวนะคะ
ซึ่งประกอบด้วยเก้าอปท.ด้วยกันนะคะที่มาประชุมในวันนี้นะคะ
เนื่องจากว่าตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวตรงนี้จะเป็นตลาดเงิน
และเราได้รับเกียรติจากท่านอภัยวุฒิโสภากรนะคะนายอำเภอบุณฑริกนะคะมาร่วมเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ค่ะค่ะสำหรับบรรยากาศที่แพนะคะเหมาะมากเลยค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทดิจิตอลด้วยนะคะตามวัตถุประสงค์นะคะ เมื่อ วัตถุประสงค์ให้สำหรับเรารวบรวม เงินจำนวน
ที่จะจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ
หนึ่ง ทั้งยี่สิบห้าอำเภอในเพียงเลขเดียวแล้วก็มอบให้กาชาด
สำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ก็สามารถมากางเต็นท์แคมปิ้งพักผ่อนหย่อนใจกันได้เลยค่ะเอาละค่ะเรามาที่เรื่องการประชุมสัญจรในวันนี้กันเลยนะคะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศและก็วิดีโอนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ในนามอบตในสะดวกก็จ่ายได้ที่ท้องถิ่น เพราะว่าอำเภอก็เริ่มให้ขายมากเลยนะคะ
การประชุมในวันนี้ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามของเรานะคะ ได้ถือว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมค่ะ หลังจากที่เราประชุมกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีการมาทานข้าวที่สถานที่ท่องเที่ยวตำบลโพนงามค่ะ นั่นก็คือเรือนแพบ้านโนนหงตำบลโพนงามของเรานั่นเองค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับท่านนายอำเภอนะคะ ว่าความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับกับผมนายอภัยวุฒิโสภากรนายอำเภอบุณฑริกครับ ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมกับท่านผู้บริหารอปททุกแห่งนะครับร่วมกับท่านสจท่านท้องถิ่นอำเภอวันนี้ มีการประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาชมแพนะครับบ้านโนนหุ่งโดยมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับมาล่องลำโดมน้อยรู้สึกได้ชมบรรยากาศของลำโดมน้อยนะครับก็มีความรู้สึกได้รับบรรยากาศเป็นกันเองระหว่างผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นทุกๆแห่งนะครับที่มาร่วมวันนี้นะครับได้บรรยากาศนะครับร่มรื่นนะครับตรงนี้น่าจะเหมาะสมเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบุณฑริกแห่งหนึ่งนะครับได้มีการล่องแพนะครับตามลำโดมน้อยนะครับซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างตำบลโพนงามหนองสโนและคอแลนนะครับน่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเช่นที่พัทยาน้อยของอำเภอเมืองสิรินธรได้อีกแห่งหนึ่งนะครับโดยถ้ามีเจ้าภาพนะครับก็คือทางผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสามตำบลนะครับน่าจะทำเป็นธุรกิจนะครับล่องแพนะครับเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเพื่อชมธรรมชาตินะครับตามลำดมน้อยได้อีกทางหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาร่วมประชุมกับทางผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับของอำเภอบุณฑริกในวันนี้ครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะน้องเจนนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวตำบลโพนงามเลยนะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งนะคะสำหรับสายท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะสามารถมาตั้งแคมป์แคมปิ้งนะคะท่องเที่ยวกันได้ตลอดปีเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็หลังจากที่ได้มานะครับล่องแพนะครับกับท่านนายกโพนงามแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็รู้สึกได้สัมผัสบรรยากาศนะครับเย็นสบายนะแล้วก็ได้ชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมีต้นไม้สองฝั่งลำน้ำโดมนะครับแล้วก็มีบรรยากาศนะครับความเย็นชุ่มเย็นจากลำน้ำโดมนะครับมันก็ทำให้เราเกิดความผ่อนคลายหรือเรียกนะครับก็ทำให้เรามีเขาเรียกพลังเนาะที่จะกลับไปทำงานนะครับในชีวิตประจำวันเราได้นะครับก็มาเติมพลังนั่นแหละนะครับในช่วงที่เรามาพักผ่อนนะครับก็อยากให้ท่านได้จัดแพ็กเกจดูนะ
ครับผม
หลังจากล่องแพแล้วอาจจะไปเที่ยวชมช่องตะอูนะครับไปชมสินค้าทางฝั่งนู้นทางนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ท่านลองทำเป็นแพ็กเกจนำร่องดูนะครับ
ครับผมก็อยากจะขอฝากนะครับทางพี่น้องในตำบลโพนงามเราหรือว่าพี่น้องในอำเภอบุณฑริกหรือพี่น้องใกล้เคียงนะครับ ลองมาศึกษานะครับอลองมาเยี่ยมลองมาเที่ยวบรรยากาศบ้านๆของเรานะครับ
อ่า อ่า
นี่เรียกว่าลำดมน้อยนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลลงไปสู่ทางเขื่อนสิรินธรของเรานะครับ
ครับ ครับ
ที่หน้าบ้านโนนหุ่งของเรามีบรรยากาศนะครับมีธรรมชาติหลายๆอย่างที่อยากให้พี่น้องเนี่ยได้มาร่วมสัมผัสด้วยกันนะครับถึงบรรยากาศที่เรียกว่า อาจจะเป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลโพนงาม
ครับ
ของอำเภอบุณฑริกเลยทีเดียว
ในอำเภอแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการก็อาจยินดีอาจจะมาล่องแพกับท่านเนาะเออมานอนค้างคืนนะสักทีหนึ่ง
ครับผม โอ้ด้วยความยินดีครับครับนายครับด้วยความยินดีครับผมนะครับยังไงก็พี่น้องก็เรียนเชิญนะครับยังไงพี่น้องก็มาเที่ยวกันนะครับผมขอบคุณครับผม
โอเคนะ ครับครับ ครับ อ่าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมครับ